ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง RenGameDer นะครับแล้วมาอยู่กับเกมผีอย่าง Final Fantasy Coop ใน Roblox กันนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราเริ่มกันดีกว่าครับทุกคนปะ
ดูเกมนี้มันดีกว่าเกมที่แล้วที่เราเล่นเยอะนะเนาะ
สตาร์ทโอ้ เกมที่แล้วอะไรไม่รู้ไม่ให้กูวิ่งอย่างเดียวไอ้สัส
เออไม่ตั้งแต่กูไปดู YouTube มาใช่ไหมเขายังไม่กูยังไม่เคยเห็นคนผ่านเลยแบบนั้น
ใช่เหรอ มันวิ่งหนีอย่างเดียวเหรอ
ไม่เคยเห็นคนผ่านเลยวิ่งหนีผีมันวิ่งอย่าง
มันวิ่งหนีอย่างเดียว เออ
เออให้วิ่งหนีอย่างเดียวเลยอันนี้มีปิดประตูเปิดไฟอัดผีนะแล้วผีก็หายนะ
เหมือนแบบที่เจเจมาเล่นเมื่อเช้าอ่ะนะ
เออ คล้ายๆมั้ง
เอาละ ในปีเอาไม่ต้องพูด
Fast 1993.
ดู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 
After a long
เดี๋ยวกูใส่ซับให้เขาแล้วกัน
you finally found a summer job.
นี่นี่นี่เราอยู่ไหนวะ
ไม่มันเป็นโชว์แมทโชว์แบบ
Freddy Fazbear's Pizza,
ไป shop อะไรเอา
นั่น
looking for night guards to
ออก
เรา เนี่ย เอ๊ะ
keep the place secure during
ดีใจเต้นเลย
นี่ไหนอ่ะ
closing time.
นี่อยู่ไหนกันอ่ะ
อันนี้นาฬิก
นี่ก็อยู่นี่ไง
However, you soon
า นาฬิกาแล้วก็อะไรไม่รู้
มามา
realize the company is not
เอาเข้าห้อง
นี่คือ อะไรอ่ะ
only in crippling debt,
เอาเข้าห้องมามาตาม แจมมาเพื่อน
but also behind a terrible tragedy.
แจมไปอยู่ในห้องเราละ บอกกัน
อยู่กับพวกนี้อ่ะอยู่กับพวกนี้ได้ไหม้
โอ
Some people say
นี่
the animatronic
ห้อง
ตื้อตื้อตื้อ
characters
เอา
เอ้ย
เอ้ย
carry the
ปิดไฟเลย
เอาไฟดับอ่ะ
souls of the children who died there.
ไปอยู่ อ๋อเข้าห้องแล้ว ไฟมันจะดับเปลี่ยนเป็นกลางคืนเลย
Desperate for money, you chose to
ไป
โอ้แล้วกู
ignore
เลยเดิน
เดินช้า
and made.
ฉันเติมมาแล้วไง
เดินช้าเลย
กูเดินช้าไง
เปิดประตู
มันก็ดีแค่แล้ว
เปิดประตู เปิดประตู
เปิด
มันมี
ก่อนเปิดก่อน
เปิด
มันมีไฟดับนะเว้ย
เปิดก่อนดิ อ๋อนี่ไงอ๋อมันเข้าเองเหรอ
ตรงนี้ไปก่อน เฮ้ยมาขยับมันกระดี่กระดากระดาโออ่ะ
อ๋อ มันเต้นอยู่ไงเพื่อน
แอนริงริงทังโก
เอาไอ้ประตูดิ
อ๋อกด space bar ดูได้โอเค cam ศูนย์คือห้องไหนอ่ะอ๋อเราอยู่อ๋อสองโอเคโอเค มันของจริงเลย
เราอยู่ห้องไหนนะชั้นสี่
เออเราอยู่ cam
โอ้โห นี่มันสังคมก้มหน้าชัดเลย
นี่ โอ้ยมันเห็นเมาส์ของแต่ละคนด้วยว่ะ
มันแบบ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเนี่ยมันยังไม่เปิดมาก
อ๋อ
มันกระดีกระดา
ตัววิ่งอยู่ตรงไหนอะ cam ห้า cam เท่าไหร่ cam 10อ๋อ
เฮ้ยแบตมันเหลือ91% แล้วเพื่อน
สี่ เดี๋ยว90อ่ะเอ้าทำไมแบตจะหมดอ่ะ
เปิดเปิด เยอะ อย่าเปิดเยอะ
ทำไมแบตจะหมดวะเราไปทำอะไรอ่ะ
ปิดประตูเมื่อกี้หรือเปล่า
เฮ้ยเราก็ไม่ได้ทำเลยนะ
มึงอย่ารอมึงลองรอดู
เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ยแบตลดแล้วเนี่ย
ปีหนึ่งเมื่อไหร่ นี่มันมีการขึ้นอ่ะมีคนดูกล้องอ่ะ เนี่ย
อ๋ออย่าดูกล้องเยอะอย่าดูกล้องเยอะอย่าดูกล้องเยอะปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อน
กล้องอย่างเงี้ยเหรอ
จีเจไปไหนอ่ะ
ดูเป็นช่วงเป็นช่วงเลย
จีเจเข้ามาสิ
ช่วงเป็นช่วง
กี่โมงแล้วบอกกูด้วยมึงดูแคมหนึ่งดิ
ตีหนึ่งแล้วเนี่ย
มึงดูแคมหนึ่งดิ
มึงเข้ามาก่อนไอ้สัตว์
ถ้ามันผ่านมาตัวนึงมึงพยายามดูแบบไอ้
มึงกลับเข้ามาจีเจแล้ว
C2 A2 อะไรน่ะ
เออ
4A 4B อะไรพยายามนะ
มา
มาแล้วเหรอ
ไม่มายังไม่มายังไม่มา
ไม่ใช่มาถึงกูมานะ
เอ้ยนี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูได้ยินเสียงไอ้ฟ็อกซี่ว่ะ
แบตมันเหลือ ดูดิดูดิ
ฟ็อกซี่ร้องเพลงอ่ะ
1C หนึ่งดู 1C
ดี ยังไม่มีตัวขยับ เราพยายามประหยัดไฟอ่ะ
เฮ้ยกูนั่งได้ว่ะ
กูก็นั่งได้นะเอา
เฮ้ยกูนั่งแล้วเอ้าเรียบร้อยอ๋อนี่อ๋อเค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 
อันนี้กุญแจห้องอาหารเนาะ
การนั่งคือกูกดปิดได้คล้ายๆเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราทำยังไงให้ไฟมันขึ้นวะไฟเดี๋ยวมันขึ้นแบบสองอันเนี่ยใครมันใช้กล้องวะลุงลองปิดกล้องหมดดิลองปิดกล้องหมดดิ
คล้ายๆเลยว่ะ เฮ้ยเอาไปไหนอ่ะดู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 
ถ้าตีสองเราบอกกูด้วย
โอเคโอเค
ดูดูมึงพยายามกด
แต่กูจะ
space มาดู กับดูดูกับหนึ่งซี
1A กับ 1C พอ
เออ เออหนึ่งกับหนึ่งซี แล้วพออีกตัวหนึ่งหายมาดูสองเอสี่เอ สองบีสี่บีนะ
ตอนนี้เจมออกไปดูจุดปั่นไฟอยู่เหรอ
กี่โมงฮะเฮ้ยตีหนึ่ง
ตีหนึ่งอยู่ตีหนึ่งอยู่
ทีหนึ่งเสียงด้วย
ตีสองน่าจะทันอยู่ แต่กูจำได้
มันขยับ กูน่ากลัวเลยวะ
กูจำได้มัน เวลามันเดินมันจะเดินออกมาเลยเว้ย
อันที่สองแล้วเนี่ย
มึง
เดินช้าใช่ไหม
มึงอยาก
ตีสองแล้วตีสองแล้ว
เดี๋ยวกูพยายามอันนี้ ถ้ามึงบอกฝั่งขวาฝั่งซ้ายกูกดกูจะกดเลยกดอาปุ๊บเนี่ย
โอเค
เอเค เอเคเอเค
ฟิวอย่าพึ่ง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  เดี๋ยวแบตรถเดี๋ยวแบตรถ
ห้องปั่นไฟอยู่ไหนวะในห้องครัวไม่ใช่ ด้านหลังสุดเหรอกูว่าไม่ใช่
เฮ้ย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 
เอ้ยหายตัวหายตัวหายตัว
เฮ้ยมาแล้วจอดับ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 เอ้าบัดดี้เดินแล้ว
ขวาหรือซ้ายดู
ดูอยู่เพื่อนดูดูห้องเลยเพื่อน
ดูขวาหรือซ้าย
เอ้ยกูดูฝั่งนี้ไม่ได้ดูฝั่งไอ้2A นี่ไม่ได้เนี่ย กูดูฝั่ง 2A ไม่ได้อ่ะ
ดูดิดูดิ
อ๋อฝั่ง 2A มันมีคนดูอยู่เหรอหรือว่าอะไร
อ๋อกดเปิดไฟได้นะเพื่อนกดไอ้กดกล้อง
เออใช่ไง
เฮ้ยมันอยู่หน้าห้องเลยเอ้ยไม่ใช่หน้าห้องดิเขาเรียกว่าอยู่ตรง
กูดูฝั่งซ้ายไม่ได้
มันอยู่ตรงสองเอมันอยู่ตรงสองเอ
โอเคโอเค
อยู่สองเอเหรอ
เออใช่ใช่อยู่ 2A ปิดปิดปิดเลยปิดเลย
เอออยู่
เอออยู่สองเออยู่สองเอ
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด ต้องรอมันโผล่มาตรงกระจกนี้เว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นอะไรเนี่ยทำไมกูกดกล้องฝั่งซ้ายไม่ได้วะ
ยังเฮ้ยมันเดินช้ายังวะ
ไอ้ฟิวฟิวมึงลองปล่อยกล้องฝั่งซ้ายดิ
ไปแล้ว
เนี่ยกูก็กดดูไม่ได้อ่ะกูเป็นอะไรกู bug เลยเนี่ย
ลงกดดิ
กู bug กูกดไม่ได้
เฮ้ยหายไปไหนวะ
ปิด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 เลยปิด
อยู่แคมอยู่แคมสามอยู่แคมสามแคมสามแคมสาม
เฮ้ยเปิดโอ้ยไฟมันขึ้นใครไฟขึ้นปุ๊บปุ๊บเลยเนี่ย
อย่าอย่าอย่า
อยู่แคมสาม
เกมสองหายแล้ว
เออมันอยู่ cam สามมันอยู่ cam สาม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชิก้ายังไม่หายกดปิดก่อน
อืม
เกมสาม
เดี๋ยวกูดูกล้องเองเดี๋ยวกูดู
ก็
เอา
กล้องเอง
มันย้าย
เอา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 
โอเค
ไปแคมสามอะ ไม่ออกไงวะ
อากดอามาเดิมป่าวะ
เนี่ย
จะไปตามอ่ะ
มึงพยายามขยับเมาส์นะขยับเมาส์ขยับเมาส์แล้วมันจะอันเนี้ย
อืม
อ่าดูดูดูเมาส์ดูดูเมาส์
โอ้ยมัน เริ่มขยับขยับในห้อง
เอ้ยมันขยับในห้องไอ้สามอ่ะ
เริ่มขยับในห้อง
เฮ้ย
ไอ้ห้องสามอ่ะ
มีกุญแจอ่ะ cannot invite with object
เอ้ยเดี๋ยวมันขยับมันไปไหนเนี่ย เฮ้ยมันมาอยู่ A สอง cam สองสอง
แคมสองแคมสองแคมสอง
A มาอยู่2 A แบตเราใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะตอนเนี้ย
สองเอสองเอสองอ่ะ
เหลือ44อ่ะแบตเราอ่ะ
เราปิดนะเราปิดไอ้หนมเราปิดนะ อยู่ฝั่งซ้ายนะโผล่มาหน้าต่างปะ
อืมมันจะโผล่มาหน้า
ตอนแรกมันจะโผล่มาหน้าต่างก่อนเว้ย
แบบนี้แม่งมีความสนุกกว่าแบบที่แล้วเยอะเลยนะ
เออมันเป็นนี้อะไรไม่รู้แม่งเปิดมากูวิ่งอย่างเดียวอ่ะ สัตว์กูตกใจเหี้ยตกใจเจสัตว์
ผีน่าฉันไปหา ดูดูดูกูเจอตั้งแต่แบบที่แล้วนั่นไอ้เหี้ยครับเพลงน่ะ
เออ
เอาเอาห้องอะเอาสู่2A
เจอตั้งแต่แบบที่แล้ว
เพื่อน
สองเออยู่สองเอไง
เออ
อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว
ใครมันกดปิดแท็บเล็ตให้กูอ่ะ
เฮ้ยแบตแบตเหลือ
เอ้ยมาแล้ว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 
มันได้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 
เออปิดเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เออ
ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดดิปิดเปิด
อยู่สองบีอยู่สองบีเกือบแล้วไอ้เหี้ย
ปิดเปิดปิดเปิด
ปิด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 เออปิดกล้องปิดกล้อง
อุ๊ยแดงแดงอุ้ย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 
วะ
อะไร
มีแบตแดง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 
เปิดจะเปิดจะเปิดจะเปิด
ยังไม่ไปยังไม่ไป
กูดูกล้องให้อยู่แป๊บนึง ชิก้าหาย
มันชอบไปฝั่งขวาชิก้าแคม
อยู่ฝั่งขวา ไม่ฝั่งขวา มันจะไปฝั่งขวา
เจ
ชิก้าอยู่ไหน
แคมซีไม่อยู่เหรอ
มันบอกให้ฟังเสียงแคมหกอ่ะ
ชิก้าอยู่หนึ่งบี
วาย
เฮ้ยเฮ้ยไปยังไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ เสียงนี้คือไปละ
ยัง
ไปแล้วไปแล้วเสียงนี้ไปละ ฝั่งซ้ายไปแล้วนะ
ชิก้าอยู่แคมป์นะ
เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูแต่ละแคม
ฝั่งซ้ายไปแล้วฝั่งซ้ายไปแล้ว
อ๋อชิก้าอยู่1B ชิก้าอยู่1B
ฝั่งซ้ายไปแล้วนะเว้ย
ใช่เหรอใช่เหรอ
เออชิก้าอยู่ 1B
ฝั่งซ้ายไปแล้ว
ถ้า
เออมันกำลังเดินกลับมันกำลังเดินกลับมันกำลังเดินกลับ มันกำลังเดินกลับไป
ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงกูเปิดประตูก่อน
กำลังไปชั้นสามปะ ไปเลยไปเลย
มันกลับไป 1A ป่ะวะ
ดูแบตไปเหลือ18ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ที่ห้าละ
ตีห้าแล้ว
ตีห้าละเปลี่ยนไว้ก่อนกูไม่เปิดแล้วนะกูไม่เปิดแล้วนะ
โอเคชิก้าชิไอวันนี้กลับไปละ เออชิก้ายืนอยู่
เออชิก้าชิก้าอยู่แคมป์ไหนแคมป์เจ็ดปะ
แคมหนึ่งหนึ่ง B หนึ่ง
หนึ่งบีหนึ่งบี
A หนึ่ง A นี่หนึ่ง B หนึ่ง B
หนึ่งบีที่เดิมที่เดิมยังไม่เดินยังไม่เดิน
ยังยืนเอ้ยขยับขยับ
อ๋อโอเค
ไปห้องน้ำแน่กูว่าเออไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งดี
ไปห้าป่ะ
ไปเจ็ดไปเจ็ดไปเจ็ด
เจ็ดเหรอ
ไปเจ็ด
มึงอย่าดูกันเยอะอย่า
เอ้ยมันเดินไปไหนอ่ะ
ดูกันเยอะ
ไปมันแคม
อ๋อ
อ๋อไปเจ็ดไปเจ็ด
แคมเจ็ดแคมเจ็ด
หกโมงคือรอดใช่ไหมหกโมงคือรอดใช่ไหม
6 โมงแล้วรอดเลย
ใช่ใช่ใช่
ชิก้ามีตอนนี้มีชิก้าตัวเดียวใช่ไหมเอ้ยออกมาสองตัวเลยนี่
เอ้า
ไม่รู้นะ
บอนนี่หายไปไหนกะ
เอ้ยสองสองเอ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  ไอตัวมองสองเอ
2A กับเจ็ด
สองเอ
ดู
ดูแค่ซ้ายอย่างเดียว
แบตจะหมดแบตจะหมดตัวเนี้ย
ดูแค่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวพอดูแค่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวพอ
กูไม่เปิดแล้วกูไม่เปิดแล้วเพื่อน
แบตจะหมดจะหมดแบตจะหมด
ฉันไม่เปิดแล้วเพื่อนเธอเปิดคนเดียวเลย
โอเคโอเค
นมนมนมเปิดคนเดียวสองเอ
เออ
เอ้ยมันขยับว่ะ
เอ้ยสี่เอสี่จอฟ้า
มันขยับว่ะบอนนี่ขยับว่ะ
ว้าย มึงอย่าดูกล้องนานดิเพื่อน
บอนนี่มันขยับอ่ะ
มึงรอดักฝั่งซ้ายเลย มันนี่ไปไหนละ
อยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม แบตเหลือ 5%แล้ว
เฮ้ยใครมันเดินมาสี่เอวะไอ้เหี้ย จอเพื่อนอะ
ใช่
คุณหกแล้ว
โอ้รอดละเออโอเค
เย้ เปิดเลย เอ้ยไปดูไปดูไปดูมันวิ่ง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 
เออ
มันวิ่ง
เนี่ยละ
ไอ้วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งกลับอยู่อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าอย่าเพิ่งเข้าห้องนะ
ไม่ใช่มัน
มึงลองเดินไปหาดิมึงลองเดินไปหามันดิเดินเดินมึงเดินไปชนมันนี่อ๋อยังกลับมาละ
นี่ไงกลับมายืนละ
อุ้ยเกมนี้มีความสนุกกว่าเยอะเลยว่ะเพื่อน
เออสนุกกว่าเยอะเลยเนี่ย ไม่ได้ยากอย่างเกมที่แล้ววิ่งไปวิ่งมาไอ้เหี้ย
สนุกเยอะเลย ไอ้ที่แล้วกระโดดไปกระโดดมา
อันนี้เหรออันนี้ห้องปั่นไฟเหรอโอ้โห
อย่าเพิ่งไหนเออ
นี่เหรอ
โอ้โห
โอ้
เออ
เอาแล้วคนของหายไปไหนวะ